กลับเข้ามาครับคุณนันทิวัฒน์ครับในขณะที่รัฐบาลเองก็ดูเหมือนว่าพยายามที่จะบอกว่าเอาละสถานการณ์สงบแล้วสถานการณ์ตอนนี้หยุดยิงแล้วเดี๋ยวจะเป็นการเจรจาแต่ฝั่งของกองทัพก็น่าสนใจอีกเช่นกันว่าปล่อยคลิปออกมาเมื่อวานนี้ผมได้ดูเป็นที่แรกด้วยนะ เป็นคลิปที่เขมรถ่ายกันเองเขาว่ากันว่าตรงปราสาทตรงนั้นน่าจะเป็นช่องซำแต่ที่ใกล้ๆตาควายแล้วกำลังฝังระเบิดอยู่ แบบนี้ เราเรียกกันว่าท่าทีขัดกันไหมระหว่างรัฐบาลกับกองทัพ
ปัญหาวันนี้ผมเราเราต้องถามตัวเราเองนะ ฝั่งโน้นท่านหยุดไหม ผมว่าเขาไม่ได้หยุดอะไรเลยนะ
โอ้ไอ้หยุดไม่หยุดอยู่แล้วเขมรนะมันไม่เคยหยุดอยู่แล้ว
ใช่ไหมเขาเขาเขาวางระเบิดวางทุ่นตลอดเวลาขนกำลังพลมาเขาไม่ได้หยุดเลยวันนี้รัฐฝ่ายทหารเขาถึงขอลวดหนามเพื่อมาขึงแนวให้ชัดเจนแล้วหลังแนวเนี่ยเขาก็พยายามจะกวาดทุ่นออกให้หมดนะครับ ผมผมเห็นการเตรียมการเอารถกวาดทุ่นระเบิดมา ถ้า ถ้าเราถือโอกาสกวาดทุ่นจะซ้ำแต่จะ ตาควาย ฝั่งโน้นจะทำยังไงปฏิกิริยาของฝั่งโน้น
เขาก็จะยกหูต่อมาที่ฝั่งเราบอกเฮ้ยหยุดก่อน
นะคือ เอ่อพอคาดเดาได้ว่า หัวหน้าชุดฝั่งโน้นอาจจะมีปฏิกิริยาที่รับไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรารถกวาดทุ่นมาแบบตุ้ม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 เพราะกวาดทุ่นมันเจอทุ่นระเบิดมันก็ต้องดังตดปั๊บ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 ไล่มาเรื่อยนะครับ แต่ว่าเพื่อชีวิตของลูกหลานเรา ผมก็ทำเถอะครับ นะผมยังอยากจะยุบอกแม่ท่านแม่ทัพเลยครับว่า เออตลอดแนวเนี่ยนะเอารถเกรดทำถนนเลย แทนที่เราจะต้องไป เดินลาดตระเวนนะ ขี่รถลาดตระเวนมาเลย สิ้นเรื่องสิ้นราวเอาให้รู้เลย
หมายถึงว่าเอารถที่คล้ายๆกับรถรถกวาดอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าแล้วเราก็เอาลาดตระเวนเลยแต่มันขึ้นเขาลงห้วยไงบางที่มันแคบมันไปไม่ได้
ใช่ ไม่กก็เราเอารถเกรดมาทำทำถนนเลยตลอดแนวเลย
อ๋อโอ้ ชิดชิดรั้วเลย
ชิดรั้วเลย
เออแล้วไถเลย
ไถเลยไม่เราอาจจะห่างรั้วมันหน่อยคือคือผมมั่นใจว่าวิธีการของฝั่งโน้นเนี่ยเขาเป็นพวกนักขุดเขาก็อาจจะขุดลอดรั้วเรามาได้อยู่ดีแต่ถ้าเราทำทำเส้นเขตแนวชัดเจนนะครับเรา
อ่า
ทำถนนตามแนวของเราเนี่ย นะมันก็ทำให้การลาดตระเวนของเราเนี่ย ไม่ต้องเสี่ยงขาขาดไง
อืม
ถ้าเขาจะวางแอบมาวางกับระเบิดได้อีก
ฮะ
เราก็พูดง่ายรถเราก็อาจจะระเบิดแต่คนของเราไม่ขาขาด
อืม
รถเราอาจจะเสียหายคนของเราอาจจะ ตกรถบ้างบาดเจ็บบ้าง
ครับ
ไม่ตาย
คือเราเห็นแบบเนี้ยเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยในฐานะประชาชนเราบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่หยุดนะ
ไม่หยุด
เนี่ยมันยังทำนะคลิปแบบนี้แสดงว่ามันทำขนาดนี้ขนาดนี้ คนเขาก็เลยถามว่า ท่าทีของรัฐบาลมันก็แปลกอะจู่ๆก็บอกเดี๋ยวจะยุบสบทกแล้วพี่บุ๋มปนัดดานี่เดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่แล้ว แทนที่คุณจะแข็งใส่ไปเลยว่าเฮ้ยนี่ไงเฉลยเองเนี่ยมันขุดระเบิดไอ้มันขุดฝังเนี่ย ถ้าเห็นอีกโดนแน่นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือปัญหาท่าทีของรัฐบาลกับท่าทีของกองทัพกองทัพเนี่ยเขาพร้อมปฏิบัติเมื่อสั่งนะครับชัดเจนนะเอ่อแต่ท่าทีรัฐบาลเนี่ยเอ่อผมว่ามันหน่อมแนมไงมันอ่อนไป เอ่ออย่าแค่ประท้วงคือกระทรวงต่างประเทศผมไม่ได้เบลมอะไรเขาเลยนะเขาก็พยายามนอกจากประท้วง วันนี้ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เขาจะเชิญเอ่อพวกคณะทูตที่อยู่ในกรรมการออตตาวามาชี้แจงมามาประชุมที่กระทรวงการต่างประเทศแล้ววันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้สิบห้าวันที่สิบหกจะพาไปลงพื้นที่ ก็ทำได้ประมาณนี้กระทรวงต่างประเทศแต่สิ่งที่รัฐบาลวันนี้ เราต้องใช้ไม้แข็ง กดดันเข้าไป ต้องบีบบังคับคือคือผมจะเรียนครับการเมืองระหว่างประเทศมันไม่ใช่เฉพาะมีการทูตอย่างเดียวนะ เออมันมีการทหารด้วยนะสักการทหารที่ยิ่งใหญ่หรือการการรบที่ชนะศึกเนี่ยมันก็มาสู่โต๊ะเจรจาได้แต่ขณะเดียวกันนะเศรษฐกิจของเรา เอาฟังท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบอกจะอ้อมส่งสินค้าไป ไม่เปิดด่านก็ไปผ่านลาวผมบอกว่าตายแล้วหมด
เออจะหาช่องส่งไปอีกแล้ว
ผมก็ถามตัวเองนี่ตกลงประเทศกูนี่มันอดอยากขนาดนั้นเลยเหรอขาดเงินต้องส่งสินค้าอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
คือไม่ขายกับเขมรตายไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ้าวเราพูดตรงๆงี้ก็แล้วกันเออ
เออ ใช่ ใช่ นี่คือนี่คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจรัฐบาลนี้จริงๆครับวันนี้เนี่ยแทนที่เราจะบีบจนเขาอ่อนแล้วนะโปกเปียกแล้วเราไปคลายทำไมการบีบผมไม่รู้นึกภาพไม่ออกนะว่าทำไมเราต้องอ่อนปวกเปียกประมาณนี้แข็งๆหน่อยไม่ได้เหรอ เออ
ในฐานะที่ท่านเคยเป็นอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติข่าวกรองคือเราจะต้องชินกับใต้ดินบนดินอยู่แล้วนะ
ครับ
ผมถามจริงๆเหอะนะสองวันเนี้ย เสียงลือเสียงเล่าอ้างยิ่งหนัก บางคนน่ะที่ไปออกทีวีบอกเลยบอกว่าฮุนเซนเนี่ยโทรมาสั่งคนในประเทศด้วยซ้ำ ว่าเฮ้ย มึงต้องหยุดเดี๋ยวนี้นะมึงต้องให้ทหารหยุดเดี๋ยวนี้ห้ามทำมากกว่านี้
อืม
ถามท่านจริงๆเลยนะยิ่งเห็นแบบนี้ ยิ่งเป็นไปได้ไหม
ผม เรียนอย่างนี้นะ วันนี้เนี่ยเขายิ่งกล่าวหากันอยู่นะว่าสองตระกูลนะมีมีดีลลับกัน ผมถามว่าถ้าจะบอกว่าไม่มีดีลลับไม่มีการเจรจาไม่มีแอบตกลงโน่นนี่นั่น ท่าทีคุณต้องแข็งกว่านี้ ไม่ใช่โปกเปียกอย่างนี้ ผมถามดูความโปกเปียกตรงไหน ก็ดูจากรักษาการนายกอะ พูดออกมาแต่ละคำผมว่ามันโปกเปียกไป มันไม่แข็งเลยอะ ใช่ไหม
ต้องต้องพูดดีๆนะครับเดี๋ยวเขาฟ้องนะฮะเขา
ครับ ก็กลัวอยู่
เมื่อวาน เมื่อวานเขาฟ้องเขาบอกว่าใครไปวิพากษ์วิจารณ์เขาให้เขาไปตัดขานั่นเขาจะฟ้องนะ
นะ ก็กลัวเขาฟ้องอยู่แต่ผมบอกว่าท่านโปกเปียกไปท่านไม่แข็งเลยใช่ไหมท่านไม่แข็งอ่ะท่านท่านเป็นรักษาการนายกเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมตอนนี้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยท่านต้องแข็งกว่านี้
อ่า
นะครับในการกดดันให้กัมพูชาต้องมาคุกเข่ายอมสยบต่อท่าน
คือโดยศักดิ์โดยสีโดยหน้าที่และโดยตำแหน่ง
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ณขณะนี้คุณถึงจะเป็นแค่รักษาการแต่คุณเป็นผู้นำของคนหกสิบแปดล้านคน
เอ่อวันนี้เนี่ย เราชนะศึกถ้าพูดถึงชนะศึกโอเคอาจจะชนะไม่เด็ดขาดนะเรายังเหลือปราสาทตาควายยังไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียว ชนะศึกแล้ว โต๊ะเจรจาเราต้องไม่ใช่โปกเปียกอย่างนี้ท่าทีในการกดดันฝ่ายตรงข้ามให้สยบยอมตามนโยบายของเราเนี่ยมันต้องแข็งกร้าวกว่านี้
เอาอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะกระทรวงการต่างประเทศจะ
อืม
ให้ทูตที่อยู่ในสนธิสัญญาอะไรอย่างงี้งี้งี้เราจะประท้วงงี้จริงๆถ้ารักษาการนายกรัฐมนตรีโดดลงมาเล่นด้วยอ่ะมันจะเป็นน้ำหนักที่หนักกว่าเดิมอีกถูกไหม
เออ วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องโดดไปไม่ต้องแย่งงานเขาทำนี่ผมพูดตรงๆนะให้ให้ต่างประเทศทำก็โอเครัฐมนตรีต่างประเทศก็ทำไป แต่วันนี้ในฐานะที่ท่านรักษาการนายกในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยท่านต้องแสดงท่าทีทางการเมืองออกมา ส่งสัญญาณให้ผู้นำฝั่งโน้นนี่เห็นชัดเลยว่า กูไม่ยอมมึงนะ ฉันเอาจริงนะ ใช่ไหมครับคือคือวันนี้เนี่ย อันก็เดี๋ยวก็จะเปิด ด่านละเดี๋ยวก็สงบศึกละจะยุบสบทกละ ผมถามคำเดียวตกลงนี้เราสงบแล้วแน่จริงหรือเปล่าคือคือผมไม่อยากเห็นดราม่าของละคร เก่าๆนะ เออตบจูบตบจูบอะไรประมาณนี้เพิ่งตบกันเมื่อกี้แบบแบบนี้มากอดกันจูบกันอีกแล้ว คือบทอย่างเงี้ยต้องไม่มี จะตบก็ตบกันเลยเอากันให้นอกไปข้างหนึ่ง ไม่ใช่โอ้เพิ่งตบไปแบบแบบ มาทำเล่นละครกอดกันโอ้เราดีกันนะเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันผมว่า มัน น้ำเน่าอ่ะ
เออแต่แต่แต่ว่าเขาว่านะ
อืม
เราไม่เคยเห็นฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต ออกมาพูดปกป้องไทย ปกป้องไทยนะหรือพูดพูดให้ให้คุณกับไทยเลยนะไม่มีเลยนะ
ไม่มี ไม่มีคือ มันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องมาเถียงแทนเราออกตัวแทนเราเขาใส่เราแบบเต็มร้อย
มันยิงเราก่อน
ใช่
มันยังพูดเลยว่าเราอะยิง
ยิงมันก่อน
เออ
คือคือวันนี้เนี่ย คำพูดที่ รักษาการนายกบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจยิงพยาบาลเขาไม่อย่างโงนไม่อย่างนี้ เออต้องไม่ใช่หลุดออกมาจากปากคนชื่อรักษาการนายก
คือ
คือคือไปเถียงไปแก้ตัวในความตั้งใจของเขาว่าเขาไม่ตั้งใจเขาไม่โน่นไม่นี่ไปศาลโลกเนี่ยหรือศาลไอ้ไอ้อาญาเราประเทศนะเขาก็หลุด
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมครับที่มีหลายๆคนบอกว่าไอ้กรณีที่ไปให้สัมภาษณ์ว่า
เขาไม่ตั้งใจ
เขาไม่ได้ตั้งใจยิงโรงพยาบาลเนี่ยเขมรสามารถเอาคำพูดเนี้ย
อ่ะ แน่นอน
เวลาขึ้นศาลนี้ไปได้เลย
แน่นอน แน่นอนไม่อ้างอันนี้ไปอ้างอะไรล่ะ
คือเปิดโอกาสให้ซะเต็มที่แล้ว
ใช่
ถ้าไม่เอาไปอ้างก็โง่แล้วเอาพูดตรงๆ
เออ ถูกต้อง ต้องอ้างไม่อ้างได้ยังไงก็พูดมาเองรัฐคนชื่อรักษาการนายกพูดอ่ะ
คือเขาไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นรักษาการหรือไม่แต่ตอนนี้คุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยถูกไหม
ใช่ ใช่
เออ
ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอคุณนันทิวัฒน์ก็ดีแล้ว ไอ้เรื่องการฟ้องฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตทำไมมันเงียบไปเฉยๆครับมันมันมันทำไมไม่เดินหน้าเลย
เอออันเนี้ยคือคือส่วนตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาคิดอะไรยังไงนะเขาเขาไม่เดินหน้าแต่ก็เราแต่เราไม่ได้เป็นสมาชิกของ ไอ ซี เจ นะเออ เราไม่ได้เป็นสมาชิก ไอ ซี ซี นะไม่ใช่ ไอ ซี ซี นะครับไอไอศาลศาลอาญาเราประเทศเราไม่ได้เป็นสมาชิกอันนี้นะครับเราจะให้คนอื่นฟ้องแทนหรือเราจะฟ้องเองอะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจในทางกฎหมายนะ แต่ว่ามันมีนักวิชาการบางท่านบอกว่าฟ้องได้นักกฎหมายบางท่านบอกฟ้องได้ให้บางประเทศฟ้องแทนเราก็ได้นะ แต่แต่ถ้าเราใช้สิทธิ์นี้เราก็แปลว่าเรารับอำนาจเขานะ เราอาจจะต้องไปเป็นขึ้นไปเป็นไปไปศาลไปโน่นนี่นั่น อันเนี้ยเป็นเป็นเรื่องคดีคดีที่ที่ผมไม่มีความรู้นะครับแต่รัฐบาลก็ไม่ได้เดินหน้าอะไร มีมาแจ้งความในกฎหมายอาญาฝั่งเราเท่านั้นเอง
แจ้งความอยู่ในไทยนี่แหละ
ใช่คือแปลว่าอะไรแปลว่าต่อไปนี้เนี่ยทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตห้ามเข้าประเทศไทยนะเข้าประเทศไทยคนที่ไปแจ้งความไว้เนี่ย ตำรวจต้องจับนะ
แล้วคิดว่าเขาจะเข้าเหรอครับ
ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเออเรากำลังเล่นบทอะไร เราเล่นบทเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันซึ่งเขาก็ไม่ได้ดีกับเรานะเขาใส่เราเต็มร้อยนะ เวลาเขายิงเราเนี่ยเขาเขาไม่ได้ปานีปาใสนะ ส่งมาเป็นชุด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 ใหญ่ๆเลยจนกระทั่งเราถึงต้องตัดสินใจใช้เครื่องบินไปถล่ม ไอ้ไอ้บรรดาเครื่องยิงจรวด อี บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขาใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลหรือผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผมก็จะบอกว่าถ้าเธอใช้อาวุธต่อไปนี้หนึ่ง สอง สามนะเมื่อไหร่หรือเราเห็นการเคลื่อนไหวของอาวุธพวกนี้เมื่อไหร่นะเราจะถล่มถึงฐาน ต้องประกาศเลยครับ ให้
ในเชิงของในเชิงของมารยาททางการทูตไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
ถ้าขู่เลยเฮ้ย ถ้าทหารเรายังเหยียบกับระเบิดเองไม่มาเก็บกู้
ใช่ ใช่
ถ้ายังมีลูกกระสุนปืนหลุดมาถ้าถ้ายังมาทำอะไรกับเราอีก ถึงพนมเปญสมมติสมมติถึงพนมเปญนะเว้ยอย่างนี้ได้ไหม
เขาก็ โทษระหว่างประเทศเขาก็ขู่กันอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะ
เอออิสราเอลขู่ฮามาสบอกจะเอาให้ไม่มีแผ่นดินอยู่เลยด้วยซ้ำจะเอาให้ตกทะเลไปเลย
ใช่ ก็ผมถามว่าใครฟ้องอิสราเอลได้บ้างอ่ะ แล้วไม่ใช่ขู่เฉยๆนะทำจริงด้วย
เออ อืม
อืม
หรืออิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยก็ซัดกันเต็มเหนียว
ก็ซัดกันเต็มเหนียวเขาก็ซัดกันจริงๆขู่กันจริงๆยิงกันจริงๆคือคือผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะท่องคำว่ามนุษยธรรมไปถึงไหน
เออ
ผู้นำประเทศวันนี้ท่านมีหน้าที่ต้องปกป้องผลประโยชน์และชีวิตของคนชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย
เอาจริงๆอีกทีคือพอคุยเรื่องเขมรกับรัฐบาล แล้วมันต้องคำว่าจริงๆคือ คำคำสงสัยที่บอกว่า เฮ้ยหรือฮุนเซนมันกำความลับความลับใครอยู่เยอะขนาดแบบไม่กล้าเนี่ยยังคงยังคงใช้ได้อยู่ไหม
ผมส่วนตัวผมนะผมก็เชื่อว่าเขากำอะไรบางอย่างอยู่นะ คือคือวันนี้เนี่ย เอาเอาเข้าจริงนะผมถามว่าไอ้เทปสิบ สิบเจ็ดนาทีเนี่ยมันมียาวกว่านั้นไหม
ผมว่ามีมีหลายเทปเอาอย่างนี้ดีกว่าเอา
เอาเอาเฉพาะเทปนั้นก่อน เอาเทปนั้นก่อน
อ๋อเฉพาะเฉพาะที่วันนั้นคุยกัน
สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีเนี่ย
อ่ามีคลิปสั้นคลิปยาวคลิปเต็มบอกสิบเจ็ดนาที
เออ ไม่สิบเจ็ดนาทีนั่นคือคลิปที่เขาปล่อยหมดแต่ผมถามว่าในภายใต้สิบเจ็ด สิบเจ็ดนาทีที่เขาปล่อยนะมันมียาวกว่านั้นไหม นึกออกไหม
อ๋อมีถูกตัดออกไหม
ใช่ยังปล่อยมาไม่หมดหรือเปล่า
มีช็อตเด็ดๆไหมเด็ดกว่านั้นอีกอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ ผมถามอย่างนี้ว่ามันมีมากกว่านี้ไหมเพราะว่า เออถ้าในจากวันนี้ไปจนถึงยี่สิบเก้าถ้ามันมีปล่อยมาอีก
สิงหาอ่ะ
เนาะเอาคดีจะพลิกไหมล่ะ
คลิประหว่าง uncle กับลูก
กับหลาน
อ่ากับกับลูกทักษิณถ้ามีเพิ่ม
อ่า ใช่ ถึง
จะพลิกไหม
ถึงตายไหม
ถ้ามีเพิ่มก็ตายครับเอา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 ผมไม่ได้ไปกล่าวหานะถ้ามีเพิ่มอ่ะ
ถึงตายไหม ไม่ป่ะป่ะผมผมไม่ได้กล่าวคือผมมั่นใจว่าคนอย่างคนอย่างฮุนเซน มีเยอะกว่านี้
แต่ที่เขารอกันเนี่ยเขาไม่ได้รอ uncle กับหลานนะเขารอ uncle กับพ่อว่ามีไหม
ผมก็เชื่อว่ามี ผมก็เชื่อว่ามีเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีมีโทร เออเบาๆก็ได้นะเพื่อนเก่ากัน
จะเอาอะไรบอก
เออ
หยุดก่อนได้ไหม
ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเราตรงนี้ไปอยู่ดีกินดีสักครู่เดียวกับโปรโมชั่นพิเศษเบาๆก่อนไปดูโปรโมชั่นกันเดี๋ยวกลับมา ศึกในเนี่ยมันยังไม่จบแค่รัฐบาลครับ ไอ้พวกไร้จิตสำนึกพรรคการเมืองอดีตนักการเมืองถึงขนาดโลกสวยว่าห้ามเอาเครื่องบินไปถล่มด้วยนะท่านนันทิวัฒน์เดี๋ยวกลับมาครับ
ใช่ใช่ใช่